ไวที่สุดเลย แล้วคลิปนี้จะมีเรื่องอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ อันดับที่ สิบ มาที่เรื่องแรกของเรากับน้องเอมิลี่วิลลิสดาราสาวจากอาร์เจนตินาที่พกความดุมาเต็มร้อย ซอยแบบไม่ยั้ง ใครที่ชอบสาวทรงลาตินน่ารักน่ารักแบบนี้ ห้ามพลาดเลยนะครับ อันดับที่ เก้า งาน พี โอ วี ในพล็อต roleplay ในซีรีส์ Family Therapy กับดาราสาวอกตูมขวัญใจชายอย่างสกาล่าฟ็อกสวยอกตูมน่ารักเอวเผ็ดเด็ดไม่ยั้งอื้อหือต้องวาร์ปแล้วแหละครับ อันดับที่ แปด เรื่องที่ สาม ของเราในวันนี้มากับสาวน้อยมากเสน่ห์วาเลนติน่าเนปปี้ที่เธอต้องรับมือกับพี่มืดที่ใหญ่ที่สุดในโลก ความมันคงไม่ต้องพูดถึงสตูดิโอแบล็กสักอย่างนะครับ อันดับที่ เจ็ด ห่างหายกันไปสนานกับซีรีส์สอนรักที่พาลูกสาวมาเรียนวิชากันถึงพริกถึงขิง คุณแม่เบรนดี้เลิฟของเรา ถึงกับต้องลงสนามให้ดู นอกจากความมันแล้ว สาระก็จัดเต็มเลยแหละครับ อันดับที่ หก โอ้โหยเจอคนนี้อีกแล้ว มาทีไรผมระทวยทุกที ไม่ใช่ใครที่ไหน น้องลิสลินของเรานั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าขาวจนหลอดไฟนีออนยังต้องอายกันเลยทีเดียว มีร้อยให้ร้อยครับเรื่องนี้ อันดับที่ ห้า วิวาห์รัก lifeguard กับสาวน้อยริมสระสุดโรแมนติกก็แน่เลยครับสตูดิโอ Passion เอช ดี สักอย่างสำหรับผมเรื่องนี้โอเคมากเลยนะครับ ยิ่งฉากริมสระเนี่ย ต้องบอกเลยว่าอย่าบล็อก pornhub อีกเลยนะครับ อันดับที่ สี่ แหมถ้ายังไม่เบื่อสาวละตินแล้วก็ก็แถมอีกสักเรื่องเลยนะครับ สาวออฟฟิศอกตูมกับเอเจนต์หนุ่ม งานนี้บอกเลยว่ากระแทกจนโซฟาแทบขาดร้องพระเจ้าเข้ากันเลยทีเดียว อันดับที่ สาม ขอเชิญพบกับดาราที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ ลาน่าโรส ในเรื่อง Sis Love Me ที่คราวนี้เธอพลิกบทบาทจากสาว hardcore มาเป็นสาวหวานน่ารักน่ารักนานๆที เธอจะมาโหมดโรแมนติกแบบนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ อันดับที่ สอง มากับสาวน้อยถักเปียที่ใครเห็นเป็นต้องน้ำเดิน กับความรักในเครื่องแบบหากใครชอบก็ติดตามชมได้ใน Ready Sis ด้วยมุมมองแบบ พี โอ วี ถึงอกถึงใจแน่นอนครับแถมยังชัดระดับ Full เอช ดี กันเลยทีเดียวละครับ อันดับที่ หนึ่ง เรื่องสุดท้ายของวันนี้ขอยกให้พี่สาวผมน้ำเงินสุด fierce ที่ชอบทำอะไรเสี่ยงๆตลอด แบบที่พ่อแม่เข้าห้องมาก็แอบไปหลบใต้ผ้าห่มของน้องชายที่นอนอยู่แหย่มังกรเล่นไปเล่นมา จนความเกือบแตกเลยทีเดียวเชียว เรื่องนี้ต้องจัดแล้วนะครับ และนี่ก็คือ สิบ หนัง สิบ เรื่อง สิบ คลิปเด็ดประจำสัปดาห์นี้ หากคุณผู้ชมชอบเรื่องไหน หรือเคยดูเรื่องไหนมาแล้ว ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ